สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องลับทังสเตนนะครับสมัยก่อนเนี่ยเราใช้ทังสเตนรับกับหินเจียถูกไหมครับเรามีปัญหาเรื่องของทังสเตนเนี่ยเวลาลับเนี่ยไม่มีความละเอียดของตัวทังสเตนนะครับที่เอาไปใช้แล้วมีปัญหาในการจ่ายกระแสไฟไม่เสถียรนะครับวันนี้ผมก็เลยนำเครื่องลับทังสเตนยี่ห้อ SpeedArc มาแนะนำนะครับจะมีทั้งหมด2แบบนะครับแบบแรกนะครับรองรับได้ตั้งแต่ 1.0 ถึง 3.2 นะครับแล้วก็แบบที่2รองรับได้ตั้งแต่ 1.0 ถึง 4.0 นะครับตัวนี้จะเป็นไฟ 220 โวลต์นะครับมีน้ำหนักเบานะครับสามารถเคลื่อนย้ายง่ายๆนะครับตัวเครื่องเนี่ยเป็นพลาสติกเกรด ABS จะมีความยืดหยุ่นนะครับในการโดนกระแทกนะครับส่วนวิธีการใช้งานเดี๋ยวเรามาเริ่มกันต่อเลยนะครับ การทำงานของตัวเครื่องนี้ก็คือจะมีองศาบอกนะครับมี 22 องศาแล้วก็มี 30 องศานะครับเราสามารถเลือกใช้ได้ 2 องศานะครับด้านบนนะครับก็จะมีให้เราใช้ก็คือว่าในกรณีที่ปลายทังสเตนแตกนะครับหรือมีการร้าวนะครับก็คือเราสามารถใส่เข้าไปในรูของตัวขนาดทังสเตนได้เลยนะครับว่าเราจะเจียหน้าสัมผัสของตัวทังสเตนเนี่ยให้มีความเรียบนะครับเพื่อนำไปเจียเป็นองศานะครับในการใช้งานนะครับและส่วนต่อมาด้านข้างที่มีแกบตรงนี้นะครับก็คือสามารถตัดทังสเตนให้มีขนาดสั้นลงได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นใบมีดกากเพชรนะครับมีความแข็งแรงนะครับมีความทนทานนะครับในการใช้งานแล้วก็สวิตช์ on off นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวปรับความเร็วรอบนะครับเบอร์ 6 นี่ ความเร็วรอบสูงสุดนะครับ ครับ แล้วก็เบอร์ 1 นี่ความเร็วรอบต่ำสุดนะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการทดสอบกันนะครับเราจะมีอุปกรณ์อีกหนึ่งอุปกรณ์นะครับก็คือไว้สำหรับป้องกันเศษผงในการเจียทังสเตนนะครับก็คือจะเป็นตัว ฝากระบอกเพื่อปิดนะครับเพื่อไม่ให้ทังสเตนเนี่ยคุ้งนะครับหรือว่าเข้าตานะครับในการเจียนะครับ ก็จะมีเป็น ร่องสำหรับ ให้ทังสเตนเข้าไปในตัวเครื่องลับได้นะครับ อันนี้เราตั้งไว้ที่ 30 องศานะครับ นะครับ30 องศา ที่มุม 30 องศาเหมือนกันนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ30 องศาขนาด 2.4 นะครับ เราสังเกตไหมว่าตัวที่ทังสเตนเราลับแล้วจะมีผงออกมาเห็นไหมครับตัวนี้ ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ป้องกันเนี่ยผงตัวนี้ก็อาจจะเข้าตาได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมารับหน้าสัมผัสของตัวทังสเตนที่มีการแตกหรือว่าการตัดออกมานะครับให้มันเป็นหน้าสัมผัสที่เรียบนะครับแล้วเราถึงจะไปรับเป็นองศานะครับ แล้วก็ใส่ไปใน ช่องนี้ขนาด 3.2 นะครับ ก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะมารับองศากันนะครับ ก็สุดท้ายก็ถ้าท่านใดสนใจในเครื่องลับทังสเตนนะครับมี2แบบให้เลือกนะครับก็คือมีทั้ง4ไซส์แล้วก็6ไซส์6ขนาดนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับขอบคุณครับ